สวัสดีนะทุกคน ฉันสาวน้อยนามว่าแบร์ไม่ใช่ เจ้าหญิงบาร์บี้หรืออะไรนั่นหรอกนะ ฉันก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งน่ะที่ต้องหาเลี้ยงชีพตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะเจอวิกฤตหนักแล้วล่ะ นี่ฉันก็พยายามหยิบผักที่เหลืออยู่ในตู้เย็นมาทานนะ ปัญหาหลักในตอนนี้ก็คือ ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องแล้ว แถมฉันเนี่ยก็ไม่ได้มี skill อะไรมากพอนะ ที่จะนำมาหาเลี้ยงชีพตัวเอง อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ฉันมีเงินเพียงแค่ 97 บาทเท่านั้นน่ะ แล้วนี่มันก็ใกล้ถึงวันที่ครบกำหนดที่จะต้องจ่ายค่าเช่าห้องแล้ว เอาจริงๆราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากหรอกนะ ก็ดูสิเฟอร์นิเจอร์ก็ราคาถูกๆ ห้องก็บ้านๆธรรมดาไม่ได้ใหญ่อะไร แล้วก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีเลยไง ไม่มีคือไม่มีจริงๆอะ ไม่มีจะจ่าย ไม่มีงาน ไม่มี skill ไม่มีอะไรเลย แต่แล้วฉันก็คิดไอเดียหนึ่งออกอะนะ ว่าฉันเนี่ยจะเป็นนักล้วงกระเป๋า ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว mod ล้วงกระเป๋านั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการล้วงกระเป๋าเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเลี้ยงชีพได้ไหมหรือว่ายังไง ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็จะมีอุปนิสัยตรงนี้เลยนี่ เป็นอุปนิสัยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแบบว่ามี skill แพรวๆในการแบบว่าหลอกล่อซิมอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม เพื่อทำให้เราเนี่ยแบบว่าสามารถขโมยได้แบบมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น โดนจับได้น้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะ เริ่มจากแถวแถวบ้านก่อนแล้วกัน อุ๊ย คุณผู้ชายคนนั้นน่ะ น่าจะมีเงินเยอะนะคะเนี่ย แล้วก็ดูติงตองดีด้วยอะเนาะ ท่าทางน่าจะหลอกล่อได้ง่ายอะนะ เดี๋ยวฉันขอลองประเดิมเข้าไปขโมยหน่อยสิ ไป สาธุขอให้จับไม่ได้ด้วยเถอะ เพราะว่าถ้าจับได้เนี่ย จับได้จ้ะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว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  โอเควิ่งหนีวิ่งหนีตอนนี้ก็คือแบบว่าโดนจับได้นะคะ อะไรอ่ะ เงอะงะน่าจะเป็นคำนิยามที่ดีสำหรับการพยายามของแบร์ในครั้งแรก <laughs> มันด่าเราเงอะงะอ่ะ ก็มันครั้งแรกปะแก ก็เราเนี่ยต้องแบบฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เรายังไม่มี skill การขโมยของ มันก็ไม่แปลกป่ะ มันครั้งแรกอ่ะ โอ้ยตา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 ยเอ็นดู โอ้ยแย่แล้วสิ โดนจับได้ตั้งแต่คนแรกเลยเหรอเนี่ย ตอนนี้ฉันรู้สึกอับอายมากๆเลยอ่ะ หูยครั้งแรกก็ fail ซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะแบร์เอาใหม่ เนี่ยแหละป้าข้างห้อง ชอบทำเสียงดังดีนัก คุณกีตานะคะ เอ้า ไม่สามารถขโมยได้หรอ อ๋อ ก็คือคนเมื่อกี้นะคะ เขาแบบตะโกนดังมากเลยอะเราไม่สมควรที่จะขโมยคนแถวๆนี้แล้วอะไรประมาณเนี้ย โอเค เราต้องย้ายสถานที่นะคะ โอ้ปะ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 อันนี้ค่ะ ไฮโซไฮโซ คุณผู้ชม มาที่ร้านแบบบาร์แบบไฮโซ ชั้นดาดฟ้า โอ้เขาต้องมีกระตังกันบ้างแหละจริงๆดิฉันก็แต่งตัวมาเข้ากับ <laughs> สถานที่ไม่มีใครดูรู้แน่นอนว่าเป็นโจรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดปุนๆสักหน่อยคุณผู้ชมอ่ะ โอ้ยตายละเพิ่งฝึกคุณผู้ชมยังไม่เก่ง อีหนูนี่ต้องฝึกอีกเยอะเลยอะนะ คุณตาคะหนูไม่เคยทำมาก่อนเลยอะนี่มันเป็นครั้งแรกของหนูนะเอ้ยอีตานี่อยู่ดีๆก็มาว่าเรานะคะเดี๋ยวเราต้องขโมยของสักหน่อยละให้เขารู้สักบ้างว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะจะบอกให้อาบน้ำร้อนมาก่อนก็แค่เกิดก่อนปะโอ้ อุ๊ยตายแล้วนี่หนูขโมยตาแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> โดนจับได้อีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมปวดหัวดิฉันต้องย้ายที่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะอีตานี่ หรือว่าจะฆ่าดีอ่ะไม่ดีไม่ดีค่ะเดี๋ยวเรามารีวิวมอดขโมยมอดล้วงกระเป๋าเนาะ <laughs> อย่าฆ่าคน <laughs> อย่าฆ่าซิมไปเรื่อยได้โปรด นี่ค่ะย้ายมาที่บาร์บาร์หนึ่งแล้วนะคะในวินโลคีกนี่มีคุณผู้ชายกำลังเต้นอยู่โอเคเราจะทำการแบบว่าลองเป็นมิตรเป็นใจก่อนดีไหมคุณผู้ชมเราอาจจะต้องแบบว่าพูดคุยแบบเสวนาด้วยก่อนเพื่อความเนียนเพื่อความที่แบบว่าใช้ skill แพรวๆของเราที่อุปนิสัยเรามีมาให้ ดิฉันอุตส่าห์เลือกอุปนิสัยมาแล้วทำไมมาถึงขโมยไม่ได้ไม่เข้าใจอ่ะคุณชอบศิลปะหรือเปล่าคะฉันชอบมากๆเลยนะพอดีเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปขโมยของที่นั่นมาเอ้ยไม่ใช่อุ๊ยจะมาบอกแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องปะคะอุ้ยมีบอกเล่าเรื่องราวด้วยอ๋อแต่ตอนนี้ขอแบบลองขโมยไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมดิฉันอยากรู้ว่าถ้าเราไม่บอกเล่าเรื่องราวอะไรนั่นน่ะเราจะสามารถขโมยได้ไหมอ่ะมันต้องได้สิมันต้องได้อ้าแต่ละอีหนู ทำไมหนูเป็นโจรกระจอกขนาดนี้อะลูก <laughs> โอ้ตายละเอ็นดูอะคุณผู้ชมเอาจริงๆคือนี่ผ่านมาหลายนาทีแล้วนะ <laughs> ดิฉันยังไม่ได้เงินสักบาทเลยอะเนี่ยแล้ว skill ของเรามันก็เพิ่มนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะขโมยไม่สำเร็จก็เพิ่มก็คือต้องแบบยอมโดนจับได้ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยหรอแย่มากมีวิธีฝึก skill วิธีอื่นไหมอะอ่ะมาค่ะน้องแบร์น้องแบร์ต้องทำได้แล้วทีเนี้ยมาล้วงกระเป๋าจัดไปคราวนี้แหละเสร็จ <laughs> เสร็จเขาอะไม่ใช่เสร็จเราโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วแบร์เอ้ยเราจะมีเงินจ่ายค่าเช่าห้องไหมคะถามจริงนี้ค่ะเปลี่ยนที่เป็นว่าเล่นเลยแล้วดูสายตาน้องแบร์ตอนนี้ <laughs> น้องเมาคุณผู้ชม <laughs> โอ๊ยหรือว่าเราเมาวะเราก็เลยขโมยไม่ได้ อาปาจาหนูแบหนูแบหนูแบสู้สู้หนูแบสู้ตายคราวนี้แหละเราจะมาขโมยบรรณารักษ์นะคะต้องขโมยได้แน่นอนเพราะว่าเขาแบบอาจจะไม่ระวังตัวอะไรงี้ปะเขาต้องดูแลคนมากมายกันคนแบบขโมยของขโมยหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ทันระวังตัวเอง <laughs> เกี่ยวปะไม่เกี่ยว โอเคเดี๋ยวเราจะลองพูดคุยกับเขาดูนะคะนี่เธอฉันน่ะเบื่อมากเลยอ่ะคนมาอ่านหนังสือแล้วก็ชอบทิ้งขยะมั่วซั่ว อ่ะจริงเหรอคะอุ้ยนั่นมันแย่มากๆเลยอะเนาะแต่เอาจริงๆมันก็ดีกว่ามีขโมยนะคะ <laughs> ใช่มันดีกว่ามีขโมยนะคะถึงแม้ว่าเขาแค่ทิ้งขยะอะไม่น่ากลัวเท่าขโมยหรอกค่ะจริงๆฉันน่ะเคยเห็นขโมยนะคะแย่มากๆเลยอะ <laughs> ใช่แย่มากโอเคเราจะลองคุยดูนะคะแบบว่าคุยเกี่ยวกับสตอรี่นู่นนี่นั่นให้เขาฟังนะคะเนี่ยมันมีลูกบาศก์ลูกหนึ่งใช่ไหมคะแล้วมันก็ลอยมาค่ะใช่มันลอยมาที่หัวฉันตาฉันก็เลยเป็นแบบนี้ยังไงล่ะคะแล้วสักพักก็มีหมีตัวใหญ่เดินมาชนฉันน่ะตาฉันก็เลยเป็นแบบนี้อะค่ะ <laughs> ตาก็เลยเล่เปล่าความจริงเมาค่ะโอ้ยตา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 ยอ่ะมาถึงเวลาขโมยแล้วล่ะคราวนี้มันต้องได้คุณผู้ชมมันต้องได้แล้วไหมอะไม่ได้นี่คือแบบปิดเกมแล้วนะ <laughs> นี่คือแบบผ่านมาแบบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะดิฉันยังทำอะไรไม่ได้เลยอะมันใช่เรื่องไหมอะ แต่แล้วอุ๊ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็แค่อยากลองจับกระเป๋าดูน่ะ <laughs> ไม่ได้กะจะขโมยเลยจริงๆอะทำไมต้องไล่กันแบบนี้ด้วยเนี่ยมองฉันเป็นคนยังไงกันน่ะโอ้โห นี่คือแบบปวดห้องน้ำแล้วอะยังไม่ได้สักบาทคุณผู้ชมตายแล้ววิถีชีวิตโจรกระจอกอะค่ะ <laughs> ก็ต้องมาใช้ห้องน้ำที่แบบว่าห้องสมุดเขาอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าขี้เกียจกลับบ้านแล้ว <laughs> โอ้ยตายละเอ็นดูโอเคเดี๋ยวเราย้ายสถานที่นะคุณผู้ชมคิดว่ามันต้องได้มันต้องได้แล้วล่ะมันถ้าไม่ได้นี่คือบั๊กแล้วนะและนี่ค่ะคู่ปรับของใครหลายๆคนเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะแก้แค้นให้ทุกคนเองโอเคปะคุณเบสเตอริงเนี่ยคือแบบคู่กัดคู่แค้นของใครหลายๆคนเลยเพราะว่านางเนี่ยชอบต้มตุ๋นเงินของเราดังนั้นเดี๋ยวแบร์เนี่ยจะมาจัดการให้เองนะคะคุณผู้ชม เจ๊คะขอเล่นด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะโอเคเราจะตีสนิทก่อนนะคะแล้วค่อยล้วงกระเป๋าไปเลยคราวนี้แหละคุณเบสเนี่ยต้องโดนเราแน่ๆมาดูกันค่ะว่านักต้มตุ๋นที่แบบมืออาชีพเคยแบบหลอกเงินคนมามากมายกับโจรกระจอกนามว่าแบร์เนี่ยใครจะแน่กว่ากันฉันเนี่ยต้องขโมยมาให้ได้ความหวัง แต่แล้วจะบอกว่าความหวังของทุกคนอยู่ในมือแบร์ <laughs> โอ้ยโดนจับได้อีกแล้วคุณผู้ชมนี่ดิฉันไปทั่วเมืองแล้วนะเอาดีๆซิมมันบอกกันปะวะว่าดิฉันเป็นขโมยเนี่ยแล้วแบบมันก็รู้อะ ทำไมอ่ะถามจริงเถอะนะดิฉันโดนจับได้มากี่คนแล้วโอเคค่ะคนนี้นะคะเขาแบบว่าอยู่คนเดียวเนาะน่าจะเป็นคนที่แบบเอ้ยใส่ๆซื่อๆต้องขโมยได้แน่เลยคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะลองคุยกับเขาก่อนนะคะหลอกล่อเป็นการหลอกล่อแบบแพรวๆเนี่ยเธอเคยเห็นระเบิดตุ้มๆไหมอะตุ้มใหญ่มากๆเลยอะนะแล้วก็มีค้างคาวโผล่ออกมามันแปลกมากๆเลยใช่ไหมล่ะซึ่งค้างคาวเนี่ยอาศัยอยู่ในปราสาทสุดหรูสีชมพู ใช่เรื่องราวมันก็เป็นประมาณนี้แหละเธอโอเคค่ะคุณผู้ชมหลังจากหลอกล่อแล้วนะคะเราจะทำการล้วงกระเป๋าเลยไหนดูซิว่าจะล้วงได้ไหมนี่แล้วเขาก็ลุกมาให้เราแบบว่าขโมย 64 บาท คุณผู้ชมคุ้มไหมคะอ่ะให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินใจสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าคุ้มไม่คุ้ม <laughs> หลังจากที่ย้ายสถานที่มานมนานนะคะดิฉันเริ่มมี skill แล้วค่ะโอเคเล่าเรื่องราวต่อคุณคะคุณเคยเห็นค้างคาวไหมอ่ะแล้วก็เคยเห็นหมีหรือเปล่าหมีตัวใหญ่ๆอะค่ะอาศัยอยู่ที่ปราสาทถ้าไม่เคยเห็นเนี่ยก็มาดูที่บ้านฉันได้นะคะ <laughs> ใช่หรอได้หรอโอเคค่ะแล้วเราก็จะทำการขโมยเลยหลังจากที่หลอกล่อด้วยเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้เสร็จนะคะอุ้ยแล้วตอนนี้เขารู้สึกภูมิใจด้วยนะคุณผู้ชมที่แบบเขาสามารถแบบขโมยเงินได้สำเร็จอ่ะคราวนี้ ไม่สำเร็จอีกแล้วคุณผู้ชมตายแล้ว นี่เอาจริงๆนี่คือมันจะหมดวันแล้วนะดิฉันเพิ่งขโมยได้แค่คนเดียวซึ่ง60กว่าบาทคุณผู้ชมตายแล้วไปทำงานไหมลูกเนี่ยคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะอายขนาดไหนหรือหวาดกลัวขนาดไหนที่โดนจับได้ก็ต้องมากินข้าวที่เขาทำให้คุณผู้ชม คือมันแบบว่า <laughs> ไม่มีเงินไงคือแบบวันนี้หาได้แค่64บาทอะคุณผู้ชมมีอะไรกินก็ต้องกินไปก่อนก็ต้องทนแบบว่าฉาบปูนที่หน้าหนาๆไปก่อน <laughs> โอ้ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะรู้แล้วว่าเราเป็นขโมยแต่เราก็ต้องมากินข้าวอ่ะน่าสงสารอันนี้ค่ะย้ายมาที่เมืองฮี่กับแล้วนะคะไหนดูซิว่าเราจะสามารถขโมยได้ไหมอะคุณผู้ชมอะเราจะคุยเรื่องราวต่อเหมือนเดิมเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณฉันเนี่ยหิวข้าวมากๆเลยอะค่ะสนใจจะไปเลี้ยงข้าวฉันที่ปราสาทคฤหาสน์ดูไหมแล้วทำไมอีเจดิมาออกกำลังกายตรงนี้ล่ะคะถามจริงเถอะ คุณเนี่ยหน้าตาดีมากๆเลยนะคะฉันขอล้วงกระเป๋าหน่อยได้ไหมไม่ใช่ จะมาเฉลยกันแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะโอเคโอเคขโมยขโมยคุณผู้ชม โอ้ my god ทำจริงทำจริงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอมอดเนี้ยหรือว่าดิฉันดวงไม่ดีนี่คือดิฉันเอาอุปนิสัยมาแล้วเด้อเอาอุปนิสัยมาแล้วเด้อคือความจริงมันควรจะแบบมันควรจะชิลๆกว่านี้แต่นี่คือดิฉันโดนจับได้รัวๆโอเคเราจะลองแบบว่าโกงนิดนึงนะคุณผู้ชมแบบเลเวล10ไปเลยถ้าเราแบบ skill เต็มเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะยังแบบว่าโดนจับได้อยู่ไหมอ่ะดิฉันก็คือไม่ไหวแล้วอะ โอ้ยตายตายตายอุ๊ยเฮ้ยแล้วเราได้อุปนิสัยแบบว่าหัวหน้าโจรอะไรแบบนี้มาด้วยนะคะอ่ะคราวนี้ล่ะเราต้องขโมยได้แล้วล่ะถ้าไม่ได้อีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคุณผู้ชม มาค่ะเหยื่อของเราคุณดอนนะคะไปมาลุยเลยกำลังเต้นแบบว่าอะโชโชเชโชเชอยู่เลยนะคะเป็นคาบอยอะไรอย่างงี้โดนแน่โดนแน่คาวบอยเข้าใจอย่างนั้นนะหรือต้องโดนเราล้วงกระเป๋าสักหน่อยแล้วล่ะ มาไอ้คุณดอนคะที่บ้านเนี่ยมีรถถังหรือเปล่าอ่ะฉันอยากได้รถถังมากเลยอะค่ะพอดีว่าเป็นเด็ก3 ขวบ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะแบบว่าคุยหลอกล่อนะคะนี่ฉันน่ะมีเงินเยอะมากเลยนะคะอยากลองทำงานกับฉันดูไหมอะโอ้ยเราดูเหมือนคุณดอนจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่เลยอะทำไมคุณดอนสนใจกันหน่อยมัวแต่เต้นอะไรกันเนี่ยฮะซิมที่นี่เขาเป็นอะไรกันคะเขาไม่สนใจการคุยของดิฉันเลยนี่ดิฉันก็คุยด้วยอยู่นะดูดิคุยกันแบบโอเคโอเคเขาเต้นไปว้าเขาก็ฟังอยู่คุณผู้ชมเนี่ยคุณดอนฉันเนี่ยขโมยของอ่ะมันหลายคนมากแล้วอ่ะแต่ฉันก็ยังขโมยไม่สำเร็จสักคนเลยอะค่ะนี่มันแย่มากๆเลยอ่ะฉันรู้สึกไม่ดีมากๆเลยเอ้า ทำไมติดลบกันอ่ะอุ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอเคโอเคเราจะเริ่มเดินไปขโมยกันแล้วนะคะด้วยความที่น้องแบร์ของเราเนี่ยมีนิสัยไม่ค่อยดีอ่ะเขาว่าอาจจะพูดอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่โอ้ว่ะอู้171 บาท <coughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการร่วมมือนะ <laughs> ใครเขาร่วมมือกับแกไม่มีไหนไหนไหนลองอีกทีลองอีกทีคุณผู้ชมอ่ะนี่134 บาทเป็นไงเป็นไงคุณผู้ชมมาถึงเวลาแล้วล่ะถึงเวลาของนักต้มตุ๋นตัวจริง <laughs> โอ้หลังจากที่แบบว่าเป็นโจรกระจอกมาตั้งนานน่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เป็นแบบว่านักต้มตุ๋นมือฉกาจมือฉมังบอกเลย <laughs> มาค่ะคราวนี้แหละดิฉันก็จะมีเงินไปจ่ายค่าเช่าห้องแล้วถึงแม้ว่าจะโกงมาก็เหอะ <laughs> โกงอะไรโกงเงินเหรอไม่โกง skill <laughs> แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาก็ค่อยๆขโมยได้นะแบบว่าไม่ต้องซีเรียสถือว่าเป็นอาชีพเสริมอะโอเคแต่ถ้าเป็นอาชีพหลักอะคือกว่าจะไปถึงแบบ level max กว่าจะขโมยโดยที่แบบไม่โดนจับได้แบบเนี้ยมันนานมากเลยอะคุณผู้ชมจริงๆ เอาเป็นอาชีพเสริมมาได้อยู่แต่ถ้าเอาแบบโอ้โหจริงจังนี่คือแบบต้องมุมานะมากๆเลยนะอ่ะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ฉันสงสัยนะคะคือเราจะสามารถขโมยเงินจากยมทูตได้ไหมนี่คุณผู้ชมเราจะทำการฆ่าผู้หญิงคนนี้เลยนะคะอุ้ยแล้วดูเหมือนคุณผู้ชายคนนั้นจะไม่ชอบผู้หญิงคนนี้หรอทำไมอ่ะได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เลยค่ะ เอาเป็นตายจากอะไรดีอ่ะตายจากกระแสไฟฟ้าดีไหมโอ้นี่เราจะฆ่านางด้วยกระแสไฟฟ้านะคะมาดูกันว่า กูกากากูกูกากากูกู โอเค นางก็ได้ตายลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ้ย แล้วเดี๋ยวนะ คุณผู้ชมดูหน้าตาสองคนนี้ดิ คือแบบ มีคนตายต่อหน้าแต่เขายิ้มอะเอาดีๆ คือน่ากลัวมากเลยนะ คือแบบ คือไม่ชอบกันแล้วคือถ้าตายต่อหน้าก็ยิ้มใส่กันแบบนี้หรอ เอาจริงๆซิมมันเป็นเกมที่น่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเคค่ะ ยมทูตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รีบๆเลยคุณยม รีบๆจัดการเลย ดิฉันจะได้ปฏิบัติการแผนต่อไปสักทีนะคะโอ้ยตายตายตายละ อย่าบอกนะวันนี้มาจากช่องอันวริสาอีกแล้วอ่ะ นี่ฉันต้องทำงานหนักทุกคลิปเลยเหรอเนี่ย และเดี๋ยวคุณผู้ชม ดูคุณผู้ชายคนนี้ค่ะเขายิ้มคุณผู้ชม นี่คือยมทูตมาแล้วนะ เขาก็ยังคงยิ้มอยู่อ่ะ ตายแล้วทำไมคุณโหดร้ายขนาดนี้คะ ถามจริงเหอะ นี่คือเกลียดกันถึงขั้นแบบตายก็ไม่เว้นอย่างเงี้ยหรอ ยิ้มอยู่อ่ะ คุณผู้ชมน่ากลัวมาก ไม่มีใครน่ากลัวเท่าแกแล้วล่ะอันวริสา ไม่ต้องทำมาเป็นพูดเลย เอาอะไรอ่ะคุณยมทูตแค่นี้ก็ต้องว่ากันด้วยอ่ะน้องแบร์ไปจัดการล้วงกระเป๋าเดี๋ยวนี้เลยลูกทำให้แม่ภูมิใจหน่อยสิโอ้อย่าให้เขามาว่าแม่ฝ่ายเดียว หนูจัดการนี่คุณผู้ชม คุณผู้ชม ขโมยได้ว่ะ ขโมยได้แล้วเฮ้ยแล้วดูเหมือนว่าเราจะได้ดอกไม้แห่งความตายมาด้วยนะคะโอ้240 บาท แล้วก็น้ำยาทดแทนการนอนหลับเฮ้ยปังนะ คุณผู้ชมขโมยยมทูตนี่ตอบโจทย์ อันนี้คือตอบโจทย์ถ้าเราแบบว่าใช้ mod ขโมยนะคะ ร่วมกับ mod ฆาตกรน่ะคุณผู้ชม <laughs> ก็ปังอยู่นะอ่ะและเนื่องจากว่าเราอยากโชว์ skill ว่าถ้าเราโดนแบบว่ายมทูตจับได้เนี่ย มันจะเป็นยังไงเผื่อว่าใครจะยังไม่เคยเห็นนะคะ เอ้า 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 ได้เฉย ไออย่างวะเนี่ยอยู่ดีๆ คุณดอนก็ขโมยได้โดยที่คุณดอนอ่ะไม่มี skill เลยเว้ย อันเนี้ยคุณผู้ชมเกมมันแกล้งดิฉันปะเอาจริงๆ มันแกล้งดิฉันมากเลยเด้อ โอเคค่ะ สรุปแล้วก็เหมาะกับการเป็น mod แบบเสริมเฉยๆอะคุณผู้ชมถ้าทำเป็นอาชีพก็คือไม่ไหวจริงๆอะแล้วก็ถ้าใครอยากเห็นความ fail ของการขโมยยมทูตแล้วแบบโดนยมทูตจับได้อะไรเงี้ย ก็ย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปฆ่าซิมทั้งเมืองที่ทะเลทรายนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ